สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูลูกน้ำเมียเช่นเคยนะคะเด็กๆอ่าวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่หน่วย ต้นไม้แสนรักกันนั่นเองค่ะเด็กๆ เอ๊ะแต่เมื่อวานนะคะเด็กๆเรียนเรื่องอะไรไปคะเด็กๆจำได้ไหมคะ อ่าเมื่อวานนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องของการอนุรักษ์ต้นไม้กันไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆอ่าเด็กๆก็อย่าดูแลต้นไม้ของเราด้วยนะคะเด็กๆ และอย่าตัดไม้ทำลายป่ากันนะคะเด็กๆ แล้ววันนี้นะคะคุณครูก็มีเรื่องใหม่นะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องประโยชน์และโทษของต้นไม้นั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ วันนี้คุณครูก็มีคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้ท่องกันด้วยค่ะเด็กๆอ่าถ้าเด็กๆอยากท่องแล้วนะคะ เราไปท่องคำคล้องจองกันเลยค่ะ อ่ะต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะ มาฟังคุณครูท่องก่อนนะคะเด็กๆคำคล้องจอง ประโยชน์ของต้นไม้ พืชพันธุ์ไม้ชวนชม โน่นดูร่มไม้ใหญ่ เขียวชอุ่มทั่วไป ฉันสุขใจจริงๆ ปลูกต้นไม้นานา สัตว์ป่าได้พักพิง ข้างชะนีช้างลิง เสือกระทิงวิ่งกัน ถ้าต้นไม้หมดไป สัตว์น้อยใหญ่ตามพัน น้ำป่าไหลมาท่วมบ้าน ใครหนีไม่ทันก็ตาย อ่าต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะมาท่องตามพร้อมๆคุณครูกันเลยนะคะเด็กๆคำของจอง ประโยชน์ของต้นไม้ พืชพันธุ์ไม้ชวนชม โน่นดูร่มไม้ใหญ่ เขียวชอุ่มทั่วไป ฉันสุขใจจริงๆ ปลูกต้นไม้นานา สัตว์ป่าได้พักพิง ข้างชะนีช้างลิง เสือกระทิงวิ่งกัน ถ้าต้นไม้หมดไป สัตว์น้อยใหญ่ตามพัน น้ำป่าไหลมาท่วมบ้าน ใครหนีไม่ทันก็ตาย อ่าเด็กๆก็ได้ท่องคำคล้องจองกันไปแล้วใช่ไหมคะอ่าเด็กๆก็ได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าประโยชน์ของต้นไม้นะคะมีหลายอย่างจริงๆมากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆอ่าต่อไปนะคะเราก็มาเข้าสู่บทเรียนของเรากันเลยค่ะนั่นก็คือประโยชน์และโทษของต้นไม้นั่นเองค่ะ ประโยชน์นะคะหนึ่งต้นไม้นะคะช่วยให้คายออกซิเจนนะคะออกมาในตอนกลางวันนั่นเองค่ะจะทำให้นะคะอากาศบริสุทธิ์นะคะเมื่อเรานะคะได้สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปนะคะจะทำให้มีผลต่อสุขภาพของเรานะคะให้แข็งแรงนั่นเองค่ะ ข้อสองนะคะต้นไม้นะคะก็ให้ช่วยของเรานะคะเป็นร่มเงานั่นเองค่ะช่วยบังแดดนะคะแล้วก็ต้นไม้นะคะยังให้เกิดความร่มรื่นอีกด้วยค่ะเด็กๆอ่าข้อสามนะคะต้นไม้นะคะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าของหลายๆชนิดเลยค่ะเวลาที่ต้นไม้นะคะจะอยู่รวมกันนะคะและสัตว์นะคะก็จะเข้าไปอยู่อาศัยนะคะให้ร่มเงาแล้วก็ที่อยู่อาศัยของสัตว์อีกด้วยค่ะ ข้อสี่นะคะต้นไม้นะคะก็ยังมีประโยชน์อีกหนึ่งอย่างนะคะต้นไม้นะคะเราก็ยังสามารถนะคะมารับประทานได้นะคะนั่นก็คือผลนะคะผลไม้หรือว่าพืชผักต่างๆนะคะที่เราเอามารับประทานนั่นเองค่ะหรือว่าเรานะคะจะมาทำเป็นยารักษาโรคได้อีกด้วยค่ะ ข้อห้านะคะการปลูกต้นไม้นะคะถือว่าเป็นการผ่อนคลายคลายเครียดนะคะได้อีกอย่างหนึ่งนะคะเวลาที่เราเครียดหรือว่าเหงานั่นเองค่ะคือการปลูกต้นไม้นะคะเป็นสิ่งอย่างหนึ่งนะคะที่ว่าให้เรานะคะเป็นกิจกรรมในการปลูกต้นไม้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะนั่นก็คือโทษของต้นไม้นั่นเองค่ะเด็กๆโทษของต้นไม้นะคะเวลาที่เราปลูกต้นไม้นะคะที่เป็นต้นไม้พันธุ์ใหญ่นะคะอยู่ข้างๆบ้านของเรานั่นเองนะคะถ้าเกิดมีพายุหรือลมแรงนะคะก็สามารถทำให้กิ่งหรือลำต้นไม้นะคะหักโค่นลงมาทับบ้านของเราได้อีกด้วยค่ะเด็กๆและรากของต้นไม้นะคะเวลาที่เลื้อยอยู่ใต้ดินนะคะอาจจะทำให้โครงสร้างบ้านของเรานะคะอาจเสียหายก็ได้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือผลของต้นไม้ใหญ่นั่นเองค่ะหรือยกตัวอย่างนะคะเช่นต้นมะพร้าวหรือลูกมะพร้าวนั่นเองค่ะเวลาลูกของมะพร้าวนะคะหล่นลงมาทับบ้านนะคะหรือหลังคานะคะอาจจะให้เกิดความเสียหายก็ได้ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็มีการบ้านนะคะมาให้เด็กๆหนึ่งชิ้นนะคะนั่นก็คือให้เด็กๆนะคะถ่ายคลิปวิดีโอนะคะส่งมาในกลุ่มนะคะนั่นก็คือ ให้เด็กๆนะคะบอกประโยชน์ของต้นไม้นะคะ ว่าประโยชน์ของต้นไม้นั้นมีอะไรบ้างนะคะ ที่เด็กๆพอได้รู้มาบ้างนะคะเด็กๆอ่าวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้ประโยชน์และโทษของต้นไม้กันไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆอ่าเด็กๆก็จะเห็นได้ไหมคะว่าประโยชน์ของต้นไม้นะคะ คือการให้ก๊าซออกซิเจนแก่เรานั่นเองค่ะ คือก๊าซบริสุทธิ์นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังทำให้บรรยากาศนะคะร่มรื่นแล้วก็บังแดดให้แก่เราด้วยค่ะ โทษของมันนะคะนั่นก็คือเวลาที่เราอยู่ใกล้มันนะคะ ต้นไม้นะคะ อาจจะทำให้กิ่งหักหรือว่าต้นไม้โค่นทับเราก็ได้ค่ะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่ในวันสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย